สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดนะครับในช่วงวันนี้วันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ราคามันหน้าโรงแป้งนิดหนึ่งนะครับ ภาพรวม ในช่วงนี้ถือว่า ค่อนข้างจะเป็นข่าวดีนะครับมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะเดียวกันในส่วนของลานที่รับซื้อก็ค่อยๆทยอยปรับตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่ลงไปแรงในช่วง ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเป็นการลงแบบตกใจนะครับมันออกเยอะในช่วงนั้น ทีนี้หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ราคาก็เริ่มที่จะไต่กลับขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลในแต่ละพื้นที่นะครับว่า โรงแป้งแต่ละแห่งเขาซื้อเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็นราคาหน้าโรงแป้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเป็นราคาหน้าลานเนี่ยแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอย่างเช่น แถวสอลานมันตอนนี้ก็คือถ้าเป็นที่อำเภอหนองวัวซอก็จะรับซื้ออยู่ที่ บาทหกสิบห้านะครับบวกค่าเหยียบสิบห้าสตางค์นะครับรวมแล้วก็เป็นหนึ่งบาทแปดสิบนะครับแต่ถ้าเป็นที่อำเภอเพนก็คือบาทหกสิบนะครับบวกค่าเหยียบอีกห้าตังค์เป็นบาทหกสิบห้านะครับ แล้วก็แต่ละพื้นที่ก็จะราคาแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่ตามที่ลานกำหนดซึ่งในส่วนของลานนี่คือราคาที่ลานรับซื้อจะเป็นมันรวมนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แป้งด้วยนะครับเพราะว่าเวลาไปขายก็ขายเป็นเปอร์เซ็นต์แป้ง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาที่โรงแป้งแต่ละแห่งรับซื้อนะครับภาพรวมค่อยๆมีการขยับตัวขึ้นนะครับในขณะเดียวกันในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีโรงแป้งอีกหลายๆโรงค่อยๆทยอยเปิดขึ้นมานะครับก็จะทำให้มีในส่วนของ โรงแป้งที่รับซื้อเยอะนะครับทำให้มีแหล่งอ้างอิงราคาได้เยอะแล้วก็แน่นอน ทางเกษตรกรหรือว่าลานก็มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกขายในโรงแป้งที่ราคาดีนะครับ มาเริ่มต้นที่โชคยืนยงที่อำเภอสงสางจังหวัดโคราชนะครับโชคยืนยงโคราชนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมบวกมาสิบสตางค์นะครับในส่วนของโชคยืนยง อุตสาหกรรมนะครับอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ ชาวดีอีสานนะครับชาวดีอยู่ที่กุมภาวาปีอุดรนะครับบวกขึ้นมาสิบตังค์เช่นเดียวกันนะครับราคาวันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบห้านะครับต่อกิโลกรัมนะครับก็บวกขึ้นมาสิบ ที่ต้องเรียกว่าบวกแรงไม่แพ้ บวกแรงไม่รอใครก็คือธนวัฒน์นะครับธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ธนวัฒน์ต้องบวกนี่เข้าใจว่าราคาที่ชัยภูมิกำลังร้อนแรงในช่วงนี้นะครับพอๆกับที่โคราชนะครับ ของธนวัฒน์นะครับอยู่ที่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบห้า ราคาบวกขึ้นมาสามสิบตังค์นะครับบวกขึ้นมาแรงนะครับ สงวนวงโคราชนะครับสามบาทยี่สิบห้านะครับมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทแปดสิบห้านะครับ แก่นสิริกระนวลนะครับราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับสามบาทยี่สิบนะครับมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบห้านะครับ ในส่วนของแก่นสิริเอ่อในส่วนของแก่นเจริญกระนวลเนี่ยคือเทียบกับสัปดาห์ปลายสัปดาห์ปลายเดือนสัปดาห์ปลายเดือนกรกฎาคมราคาบวกขึ้นมาสามสิบตังค์นะครับหลังจากที่ลงไปแรงนะครับ แก่นสิริพระยืนนะครับ อยู่ที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับบวกมาห้าตังค์วันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทหกสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ซี เค ศรีธาตุอุดรนะครับราคายังนิ่งอยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สองบาทเก้าสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สองบาทหกสิบนะครับตรงนี้ราคาก็ เป็นราคาหน้าป้ายนะครับบางพื้นที่ก็จะมีบวกในส่วนของค่าเบรกนะครับ มาดู Ingredient นะครับอยู่ที่อำเภอสีคิ้ววันนี้ก็บวกขึ้นมาห้าตังค์เช่นเดียวกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สามบาทนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้านะครับบวกขึ้นมาห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของ Ingredient นะครับสีคิ้วโคราช Ingredient กาฬสินธุ์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองบาทหกสิบนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบห้าบวกขึ้นมาห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของ Ingredient ทั้งสองสาขานะครับทั้งสีคิ้วโคราชแล้วก็กาฬสินธุ์ก็คือบวกขึ้นมาห้าสตางค์นะครับ ชัยภูมิสตาร์ทนะครับราคายังนิ่งอยู่ในระดับสูงนะครับทรงตัวอยู่ในระดับสูงก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสิบนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทนะครับราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ แล้วก็เอี่ยมพัฒนาสตาร์ทนะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงเช่นกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสิบแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทต่อกิโลกรัมนะครับ นี่คือในส่วนของโรงแป้งนะครับแล้วก็แสงเพชรชัยภูมินะครับแสงเพชรเริ่มเปิดมาแล้วนะครับ เริ่มเปิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในขณะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สามบาทนะครับ บริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับก็ เปิดมาค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับ พรีเมียร์นะครับอีสานพรีเมียร์อยู่ที่สกลนครนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในขณะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองบาทห้าสิบนะครับก็บวกขึ้นมาสิบสตางค์นะครับเมื่อเทียบกับ สอง สาม เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับนี่คืออยู่ที่สกลนครนะครับนี่คือภาพรวมนะครับจะเห็นว่าราคาค่อยๆปรับตัวทยอยปรับตัวขึ้นนะครับในส่วนของโรงแป้ง โรงแป้งไหนที่ซื้อถูกก็จะปรับนะครับโดยเฉพาะโซนในพื้นที่เดียวกันถ้าจับเป็นกลุ่ม แถวชัยภูมินี่ก็เฉลี่ยอยู่ที่สามบาทห้าสิบนะครับในส่วนของมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามบาทนะครับ ในขณะที่แถวโคราชก็เช่นเดียวกันนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามบาทห้าสิบนะครับในส่วนของแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกับสามบาทนะครับ ที่เหลือก็ประปรายนะครับก็ค่อยๆจะไต่เข้าหากันนะครับ ในส่วนของราคาโดยเฉพาะอีกโซนหนึ่งนะครับนี่นะครับแก่นเจริญแล้วก็ ซี เค แล้วก็ชาวดีเนี่ยอยู่พื้นที่โซนใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้น ราคาก็น่าจะค่อยๆปรับเข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ในช่วง เดือนนี้นะครับก็จะมีโรงแป้งที่ทยอยเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนิดนึงนะครับเป็นข้อมูลช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของราคา หัวมันสดนะครับ ชลบุรีอยู่ที่ สองบาทห้าสิบห้าถึงสองบาทเก้าสิบนะครับ ระยอง สองบาทหกสิบห้าถึงสามบาทนะครับแล้วก็ สระแก้ว ฉะเชิงเทรา สองบาทหกสิบเก้าถึงสามบาทสิบห้านะครับ สระแก้ว สองบาทห้าสิบห้าถึงสองบาทแปดสิบนะครับตรงนี้ราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นครราชสีมา สองบาทสามสิบห้าถึงสามบาทสิบนะครับกาฬสินธุ์ สองบาทสามสิบถึงสองบาทหกสิบห้านั่นคือราคาสัปดาห์ที่แล้วแต่ราคานี้ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเอ็ด สองบาทสี่สิบห้านะครับมหาสารคาม สองบาทเจ็ดสิบนะครับราคานำโด่งขึ้นมาสูงพอสมควรมหาสารคามขอนแก่น สองบาทเก้าสิบห้านะครับ อุดรธานี สองบาทสามสิบห้านะครับนี่คือมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของอ่า มันเส้นมีการขยับลงนะครับในส่วนของ แถวบางไทรกับแถวนครหลวงนะครับมีการขยับลงลงแรงพอสมควรนะครับในส่วนของมันเส้นนะครับก็ต้องจับตาดูนะครับในส่วนของราคามันเส้นนะครับถ้าขยับลงแรงก็จะส่งผลกระทบต่อในส่วนของ หัวมันสดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่มาแชร์กับท่านผู้ชม ที่โรงแป้งแต่ละแห่งรับซื้อนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แป้งมันนะครับถ้าข้อมูลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แป้งมันนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับราคายังทรงตัวนะครับ ในส่วนของตลาดเวียดนามแป้งมัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงห้าร้อย นะครับราคายังคงทรงตัว ในขณะที่มันเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับยังทรงตัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นราคาที่ให้เห็นนะครับในส่วนของภาพรวมราคาที่โรงแป้งแต่ละแห่งรับซื้อนะครับเป็นข้อมูล สำหรับราคาลานนะครับก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับความใกล้ไกลในส่วนของโรงแป้งนะครับระหว่างลานกับโรงแป้งแล้วก็ที่สำคัญก็คือ โซนนั้นมีในส่วนของโรงลานที่รับซื้อมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้ามีลานมากก็จะทำให้เกิดการแข่งขันกันเยอะนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากโรงแป้งหลายๆโรงนะครับข้อมูลจากสมาคม โรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับที่แชร์ข้อมูลและสอเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ